เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ mini quest แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะเป็น mini quest หรือเปล่าเพราะดูเหมือนจะยาวนะคุณผู้ชม quest นี้นะครับเราจะมาทำ quest เกี่ยวกับทิวทัศน์แห่ง Luhua นะครับผม เอ่อ quest ย่อยก็คือตามหาพู่กันและสีของ Vermeer นะครับผมในจังหวะนี้นะครับ เอ่อเมื่อคุยรับ quest ตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ จุดรับ quest คือจุดตรงนี้นะครับนี่ครับ Luhua พลูนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Vermeer นะครับจิตรกรนักเดินทางนะครับเขาจะให้ไปตามหาพู่กันและสีของของเขาเองนะครับผมซึ่งเขาจะให้คำใบ้มาก็คืออ่าลายแทง เป็นรูปภาพที่เขาวาดเอาไว้ครับคุณผู้ชมอยู่ไหนวะหาก่อนนะ อันนี้ อ่า รูปภาพนะครับอันนี้ นะครับ สองอันนี้นะครับ นี่สองอันนี้เราดูได้นะครับคุณผู้ชมเขาจะวาดเป็นแบบนี้แล้วให้เราไปตามหาในสถานที่แบบนี้นะฮะว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ยนะสองที่นี้ อ่าน อ่านะครับ อ่าเราก็มองดูได้นะฮะคุณผู้ชม อืม วิ น่าจะประมาณนู้นไหม ใช่ไหมครับคุณผู้ชม ช่วยกันดูก่อนนะ นี่ฮะมันอยู่ตรงภูเขาที่มองลงมาแล้วเห็น เอ่อ เห็นแล้วเนี่ยเห็นรูปปั้นสองตัวเห็นไหมครับคุณผู้ชมทางขวาเพราะฉะนั้น จะต้องมองออกมานู่นข้างบนนู่นหรือเปล่า ใช่ไหม ไปดูกันครับไปดูกันครับ อ่า ตรงนี้ผมว่ามาตรงนี้ก่อนนะโอเค ผมจะไม่ตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ไงพอวับมาเนี่ยใช่เลยเจอเลยเนี่ยใช่ไหม นี่ฮะคุณผู้ชม เยี่ยมนี่คือจุดจุดที่หนึ่งครับ จุดที่หนึ่งครับ ถูกต้องนี่น่าจะเป็นทิวทัศน์ว่าภาพพวกนั้นนะครับ อ่ะแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้โอเค ได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับคุณผู้ชมคือจุดตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมกดวาร์ปมาเลยนะครับกับวาร์ปมาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่ง มันจะอ่ามันจะมีสองฝั่งคุณผู้ชมนะฮะที่เขาที่จิตรกรเนี่ยให้ภาพเรามาเนี่ยมันมีสองฝั่งถูกไหม ฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่จุดนี้ที่เราเจอเมื่อกี้นี้นะฮะฝั่งขวา ฝั่งนี้นะฮะวาดจากฝั่งอ่ามองมาจากฝั่ง มองมาจากทางฝั่งซ้ายนะฮะมองจากซ้ายขึ้นลงไป เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะอยู่ราวๆจุดนี้คือมองลงมาใช่ไหมฮะมันก็น่าจะอยู่ราวๆตรงนี้ฮะตรงวาร์ปตรงนี้ นะฮะลองไปหาดูครับไป เผื่อจะใช่นะคุณผู้ชมเผื่อจะใช่ เอ่อ นั่นฮะ แล้ว รูป รูปภาพอยู่ไหน อืม เอาปะล่ะเอาปะล่ะเราใจกันหน่อยปะล่ะเราใจกันหน่อยปะล่ะ เราใจกันหน่อยปะล่ะ เอาว่า มาครับมาครับ ชาร์จรอชาร์จรอเลยฮะคุณผู้ชม ชาร์จรอหนึ่งดอกไปก่อนนะครับ เรียบร้อยปาบเข้าให้อย่างไวครึ่งหลอดเข้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะ กด ulti หนึ่งที ชาร์จทีหนึ่ง กดอะไรกูเนี่ยซึมซึมซึมอย่าเพิ่งตื่นบอกเลยว่าอย่าเพิ่งตื่นนะ จ้าเรียบร้อย เอาว่าอย่างโหด อุ้ยผิดด้าน เรียบร้อยนี่ไงใช่ไหม ตรงนี้เราจุดไฟได้ไหมเนี่ย จุดไฟแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
Another test subject.
อ้าว
Try that.
อ้าว งานเข้าเฉยว่ะ ไม่น่าไปจุดบอกเลยว่าไม่น่าไปจุดหรอกไฟอ่ะจริงๆไม่น่าไปจุดเลยมาบ อัดมุมอัดมุมอัดมุมครับอัดมุมยังไม่ตายอีกเหรอ นี่แน่ อุ๊ย ซึม เอาเดเอาเด เอาเดเอาเด
Picked
เจ้าคนเจ้าพวกนี้
the wrong test subject.
ทำไมจะต้องเจอพวกมันทุกที่เลยนะ มีบันทึกอะไรด้วย กองไฟที่สามารถเติมเต็มความปรารถนาอะไรกันเรื่องไร้สาระทางนั้นแต่ว่าสมบัติที่อยู่ข้างใต้ เป็นของจริงเอ้าคุณผู้ชม สมมีสมบัติอยู่ข้างใต้กองไฟ นี่ไงคุณผู้ชม ใช่ไหมใช่เลยนะครับผม นี่นะฮะวิวจุดตรงนี้นะครับ วาร์ปมาตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ สำรวจตรงที่ผมยืนอยู่คือพิกัดตรงนี้นะผู้ชมนะ ก็จะ พบเจอนะฮะแล้วเขาจะให้เราขุดตรงนี้โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้มาละ นะครับแล้วก็จะเราเขาจะให้เรากลับไปตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปแต่ว่าผม ผมสงสัยสมบัติตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันนะเอา quest นี้ให้จบก่อน วาร์ปกลับไป ได้เลยไม่ได้นี่ป่ะ เอ่อผมมาไงวะ ก็ นะครับ อืม บินไป ค่อยๆบินไปคุณผู้ชมค่อยๆบินไปนะ เอาสีและอุปกรณ์วาดภาพเอาไปคืนจมน้ำเอาไปคืน Vermeer ก่อนคุณผู้ชม ระหว่างนั้นเจออะไรก็นะครับเก็บไปด้วย เจออะไรก็เก็บเจอเฮอริเคนก็หวดนี่ไง เอาสิ ยังไงครับ ยังไงเรายังไงเรา หมดหมดหมดอย่างไว เก็บผักกาดเหรอ เพราะว่า ใช้ธาตุอะไรน่ะ ดินอย่างนั้นเหรอหินหิน มาส่งแล้วครับ หาอุปกรณ์วาดภาพเจอแล้วนะครับฉันลืมไว้ที่วิวจุดวาดภาพจริงๆด้วยทุกครั้งที่วาดภาพจะติดนิสัยเอาของที่ใช้แล้ววางไปตรงนั้นแหละ บางครั้งก็รีบๆอ่า รูปปั้นยักษ์มีรูปปั้นยักษ์ที่มีดวงตาแววตั้งตระหง่านอยู่หน้าผา นี่จะต้องเป็นวาดภาพวาดที่ยอดเยี่ยมแน่ๆพอมาถึงที่นี่ก็เห็นรูปปั้นแต่กลับไม่มีดวงตาหรือแสงอ้าวฉันคิดว่าฉันพลาดช่วงเวลาพิเศษอะไรไปหรือ เอ่อมุมมองมันมันมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าฉันก็เลยหาวิวที่นี่ไปทั่ว แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เห็นจะเจออย่างเดียวที่ฉันได้ก็คือของสิ่งนี้ได้มาจากสระน้ำด้านล่าง ถึงแม้ว่าไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรแต่ดูแต่ยิ่งดูหินก้อนนี้ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับดวงตาถ้าเอาถ้าเป็นดวงตาจริงๆแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีหินอีกก้อนที่เหมือนกัน อือฮึ นี่แค่เป็นความคิดลอยๆของฉันนะอย่าใส่ใจ เอรูปปั้นที่ดวงตาเรืองแสงสระ Luhua ภูแห่งนี้มีความลับอะไรกันแน่โอเค ได้ดวงตามานะครับผู้ชมเอ้ยได้หินแปลกประหลาด นะครับขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ การทำให้รูปปั้นสองตัวไข่วะเนี่ยเพื่อให้รูปปั้นสองตัวนี้นะครับมีดวงตา ได้ดิ ได้เลย ได้เลยรออะไรปีน เรามันนักปีนเขาอยู่แล้ว ปีนไปก่อนนะคุณผู้ชม หลังจากที่หาจุดวิววาดภาพสองภาพสองจุดได้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ มาเอาดวงตามาติด อ่ะ ฝัง ส่งมอบเอ้ยกดก่อนอ่ะใส่ส่งมอบเอาว่าแต่มันได้อันเดียวเองอ่ะ อืม มันได้อันเดียวเองอ่ะผู้ชมได้อีกอันหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เกี่ยวกับหินก้อนนั้น หินก้อนนั้นทำไมจู่ๆเธอถึงสนใจล่ะ ฉันเก็บได้ตอนที่ ฉันเก็บได้ตอนที่หาวิวอยู่ที่สระ เธอก็อยากไปหาสระเหมือนกันเหรอ หาให้ทั่วๆนะ เอ่อ ผมได้มาก้อนเดียวคุณผู้ชม อีกก้อนหนึ่งอ่ะยังไม่มี เราจะต้องไปหาถูกไหม เราผมลองขึ้นไปดูก่อนเผื่อมันจะมีแล้ว ปีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอพัก ขอพักแป๊บ ขอพักแป๊บ เติม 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 เติมพลังแป๊บ อ่า ไป <laughs> ปีนด้านนี้ ปีนด้านนี้ มันปีนยังไงวะเนี่ย นี่มันตุ๊กแกหรือจิ้งจก <laughs> โอเค ฝัง นี่ฮะ ไม่มี เราจะต้องไปหาลูกตาก่อนคุณผู้ชม เอาว่ะ เขาบอกว่าให้เราไปหาลูกตาที่ แถวนี้แหละนะ อืม ผมว่ามันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ไหม เอ่อ หรือว่าอยู่ในนี้ อ่ะ ลองดู อ๋อ ไม่ คุณผู้ชม มัน มันอยู่ตรงสระนี่แหละ นะครับ เพราะว่าในพื้นที่ quest มันบอกอย่างนั้นนะ คุณผู้ชม อืม ต้องหาใช่ไหม หาด้วย vision ได้ไหม ก่อนอื่นจุดไฟก่อน บัฟเขาให้ เผื่อจะเจอ เผื่อจะเจอ เผื่อจะมี เผื่อจะมี เจอแต่หีบ เอาว่ะ คุณผู้ชม ให้เราหา นู่นไง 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 โอเค นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว อ้าว ไม่ใช่ว่ะ <laughs> ใครโยนมาเนี่ย ไปตรงไหนต่อทีเนี้ย เอ่อ หาดูนะ คุณผู้ชมหาดู ง่ายสุดก็ นั่นไง ที่มี เฮอริเคส เฝ้าอยู่ ลงไป มานี่ มานี่ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาว่ะ บ้าเขาให้ โอ้โห อย่างรุนแรง รุนแรงสุดๆ นะครับ เจอแล้ว เอาว่ะ คุณผู้ชม เจอแล้วครับ ไป เอาไปใส่กัน Vermeer รอแป๊บนึงนะ เราจะมาไขความลับของ ปริศนาตรงนี้ด้วยกันนะครับผม เอาว่า ปีนอีกแล้ว โอเค ปีนด้านนี้ ฝัง โอเค ใส่ แจ๋ว เรียบร้อยนะฮะ เปิดประตูได้ใช่ไหม ที่แท้ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง หินสองก้อนคือดวงตาของรูปปั้นสองรูปนี้จริงๆด้วย ก็แค่เอาหินใส่เข้าไปดวงตาพวกนี้ก็จะเรืองแสง ฉันจะต้องวาดภาพที่ดีแน่ๆๆ ฉันไปหามุมดีๆวาดภาพดีกว่า ขอบคุณมาก โอ้โห แค่นี้เหรอ ไปหามุมดีๆวาดภาพอีกแล้วเหรอ อย่าลืมไปทิ้งของไว้ล่ะคุณผู้ชม เวลานี้ก็เป็นของเรานะครับ ก่อนอื่น <laughs> ผมหาตัวดินก่อน เออ ไม่มีตัวดินเลยนะ โนเอล โอเค ซิง เอาว่า กำจัดศัตรูทั้งหมดภายใน เก้าสิบ วิ อย่างนั้นเหรอ เอาว่า เก้าสิบ วิเอง
No one escapes my sight.
โอ๊ย
Come a little closer.
โอ๊ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เก้าสิบ วินี้จะพอไหมจะทันไหม ทันดิ ทันดิ ทันดิครับ ตอนนี้ไฟ ตัวนี้เป็นไฟว่ะ ตัวนี้เป็นไฟ ไฟใช้อะไร ไฟก็ต้อง เออ ไฟก็ต้องใช้ จริงๆแล้วไฟต้องใช้น้ำ ไฟใช้น้ำ
You've been a naughty boy.
ป้าบ อยู่ไหน ช็อต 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 อ้าว อ้าว เรียบร้อย
Try not to enjoy this.
เรียบร้อย แบบนี้เรียบร้อย ซึม เอาว่า ช็อตไปก่อน ช็อต อยู่ไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับ เปิดประตู หุ้ย คุณผู้ชม สมบัตินี่หว่า ว้าว แล้วถ้าไม่ว้าวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะโดน ดูซ้าย ดูขวา ไม่มีอะไร มีแมงมุม คุณผู้ชม มีแมงมุม เอาว่า โดนไหมล่ะแมงมุมอ่ะ มีอีกไหม สามกล่องเลยเหรอ โอ้โห เก่ากล่องกลางก่อนเลย แม่ อุ๊ย โอ้โห เบอร์เซิร์กสี่ดาวเลยเหรอ เอาว่า เอามาอัพก็ยังดี เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ขุดได้นะคุณผู้ชมขุดได้โหได้ไพมอนเกมห้าสิบเลยนะต่อกล่องเนี่ยสี่สิบห้าสิบเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวทางนู้น ไป เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าและนี่ก็คือ quest อ่า quest เราลืม จบไปแล้วด้วยเมื่อกี้ <laughs> เอาเอาล่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน mini quest อันหน้านะฮะคุณผู้ชมว่าจะเป็น quest อะไรนะครับถ้าชอบนะครับคุณผู้ชมรบกวนนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe ให้ด้วยนะฮะไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ